สวัสดีค่ะ อีสานบ้านหนองฮีมื้อนี้มาล้างเห็ดแดงก่อค่ะ เห็ดแดงก่อ เห็ดแดงก่อมาตั้ง โอ้
แม่เราไปเก็บได้แน่ก็ว่าซั่น
แม่ แม่เราไปเก็บได้แน่ก็ซื้อตื้มใส่แน่ล่ะ ทั้งเก็บได้ มื้อนี้วันแม่ แม่ไปเก็บเห็ด ความสุขของอีแม่ ความสุขของคุณแม่นะคะ
ล้างเห็ดล้างแบบใดนั่นบอกเพิ่นได้แม่น่ะ
ล้างเห็ดก็คืออันน้ำเนี่ย เราเอาน้ำใส่กะละมังหรือชามหรือหยังก็ชามเนาะ เป็นภาชนะที่ใส่เห็ด บาดนี้พอล้าง ไอ้พอเอาน้ำใส่แล้วเราต้องเอาเกลือใส่จักหน่อย แม่เป็นหยังคือต้องใส่เกลือ
กัดขี้ดินออก
อ๋อ การใส่เกลือเฮ็ดให้ขี้ดินที่อยู่เห็ดน่ะมันออก มันกัดขี้ดินออก อันนี้คุณแม่บอกสูตร การล้างเห็ดเราต้องใส่เกลือนำค่ะ ใส่น้ำแล้วเราต้องใส่เกลือผสมนำเพื่อมันสิได้เอาขี้ดินออก เอาเกลือน่ะมันสิไปกัด เอาความเค็มกัดเอาขี้ดินออกหั้นนะ เพราะว่าทุกครั้งเห็นก็บ่ได้ถาม รอบนี้เลยถามแม่ว่า เป็นหยังคือใส่เกลือนำ อันนี้เห็ด เห็ดปวกเราต้องขูดขาออกเดะค่ะ
โอ้ยอันตามีบ่าไฟมีให้น้ำแล้วเอาปลามาอุ่นน้ำเนี่ยหนึ่งปลาหนึ่งปลาน้ำ
อ้าวขาหลุดเลย
หนูก็เอานะค่ะแกงหวานแซ่บ
ขาเห็ดปวก ไม่ขาเห็ดปวก
ใส่เห็ดอันแดงก่อเป็นแบบใด
นี่เห็ดแดงก่อเขาเอิ้นบางบางบางบ้านเขาเจ้าเอิ้นเห็ดแดงหมู่ มันออกเป็นหมู่คือจั่งเห็ดปวกเห็ดระโงกแหม
เห็นแดงโม่ก็ตั้งหากแดงบา
บ่อันแดงก่อ
เออหมู่นี่ก็ออกเป็นโม่คือกัน
มันออกเป็นหมู่แต่ทางทาง
โอ้ยถ้าแม่นเพิ่นบ่ไปเคลียร์เอาสิ
ทางเฒ่าแหเพิ่นเอิ้นเห็ดแดงหมู่เดะล่ะแม่
อืมเออคัน
เคยถามผู้ปก
คันเห็นเพิ่นนี่
ถามเพิ่นอยู่ ทางทางสาวแหเพิ่นเอิ้นเห็ดแดงหมู่
คันเห็นเพิ่นได้ซื้อมาโลดสิ นึ่งนึ่งกินก็แซ่บ
เพราะมันออกเป็นหมู่ เพราะว่าเวลาแกงหรือเวลานึ่งมันสิออกหวานหวาน จะแซ่บค่ะ เห็ดแดง สิออกเป็นหมู่เลยล่ะ เขาเจ้าก็ไปเขี่ยเขี่ยเขี่ยใบไม้ออก ก็สิเห็นเป็นจีจั่งซี้แหมค่ะ เป็นจูม ขี้น้อยน้อยก็แซ่บ
โอ้ยมึงก็เบิ่งกับกันจีเบิ่งแหน่อืมหาจีแปลกๆก็อย่าสิเอาซะ
อ๋อเออถ้า
แต่ว่าดมเบิ่งว่าเห็ดจีเห็ดตะไคร้หน่อยก็มี
ยีแปลกๆอย่าเสี่ยงเนาะ
แปลกๆว่าซั่นว่า
ยีแปลกๆ
เออจีก็เพิ่นอั่นโอ้ยเห็ดข้าออกหมู่ใหญ่หลายถ้ามันกินเป็น
พวกนี้มันดากมันเขียวแล้วเดี๋ยวมาให้
อืม
เอาเอาหนึ่งปลามาอุ่นนะมั้งเอาหนึ่งปลาอยู่ในนั่นน่ะ
ปลาอยู่ไส
อุ้ยอยู่ในบ้านนั่นแหมเรามันใส่กัน
อ่าค่ะ
ยังอยู่
แดงมันออกมาเป็นมูเนี่ยออกสิ
ล้างเพื่อสิเฮ็ดหยังเนี่ย
มื้อนี้แม่เลาสิแกงล้างแล้วเราก็สิไปแกง แกงมันก็สิหวานหวาน
ออกรสหวานแซ่บ
ออกรสหวานแซ่บค่ะ
น้ำสีใดบัด
น้ำ
น้ำจะออกแดงๆกันบ่
บ่บ่ออกสีแดงเด้พอแกงแล้วอันตรงสีแดงมันก็สิบ่มีแล้วพอแกงน้ำมันก็สิแซ่บไปนำเลย ตรงน้ำก็บ่ออกสีแดงเด้คือจั่งเราแกงเห็ดแดงล่ะแต่ว่าตรงคันเราเราแกงไปแล้วตรงสีแดงมันก็สิหายไปคือจั่งต้มต้มเห็ดตะไคร้ล่ะพอพอสีมันก็สิเปลี่ยนเป็นเห็ดตะไคร้เลย